เพื่อนๆรู้จักไข่ครอบกันไหมคะ
ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพประมง ตั้งแต่อำเภอสิงหนคร สทิงพระ กระแสสิน ไปจนถึงอำเภอระโนด โดยอวนที่ชาวประมงใช้นะคะทำมาจากด้ายดิบ แต่เมื่อนำไปใช้งานแล้วหลายครั้ง ด้ายก็พองและขาดได้ง่ายขึ้น ชาวบ้านจึงได้ใช้วิธีคิดค้นทำให้ด้ายมีความแข็งแรง โดยการนำไข่ขาวของไข่เป็ดมาย้อมอวน การย้อมอวนด้วยไข่ขาวทำให้เหลือไข่แดงเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงได้นำภูมิปัญญาของการถนอมอาหารมายืดอายุของไข่แดง จนกลายเป็นไข่ครอบ ไข่ครอบเป็นวิธีเดียวกันกับการทำไข่เค็ม แต่มีวิธีการที่แตกต่างกัน คือไข่ครอบจะใช้แค่ไข่แดงของไข่เป็ด โดยใส่ไข่แดงในน้ำเกลือกับลงไปในเปลือกไข่ โดยใช้ไข่แดงสองฟองต่อเปลือกไข่หนึ่งใบ ส่วนประกอบหลักในการทำไข่ครอบมีเพียงไข่เป็ดที่สดใหม่ และเกลือไอโอดีน วิธีการทำเริ่มด้วยการนำไข่เป็ดมาล้างให้สะอาด แล้วค่อยแกะส่วนบนของเปลือกไข่ เพื่อให้เทไข่เป็ดออกจากเปลือกได้ง่าย โดยที่ไข่แดงจะไม่แตกและเสียหาย หลังจากนั้นใช้มือแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว แล้วไปใส่รวมไว้ในกระมังบรรจุน้ำสะอาดละลายเกลือ หลังจากนั้นนะคะหมักทิ้งไว้ ห้าถึงหก ชั่วโมง เพื่อให้เกลือป่นละลายเข้าไปในไข่แดงแต่พอดี เมื่อไข่แดงที่แช่น้ำเกลือเริ่มแข็งตัว ให้นำไข่แดงใส่ลงไปในไข่เป็ดที่เตรียมไว้ เคล็ดลับการนึ่งไข่ครอบ คือการตั้งไฟให้น้ำเดือด สิบ นาที จึงนำไข่ไปนึ่งต่ออีกประมาณ เจ็ด นาที พอให้เพียงไข่แดงสุกเนื้อในเป็นยางมะตูม ไข่ครอบจึงจะมีรสชาติอร่อยนุ่มลิ้น เค็มและมัน นิยมทานเปล่าๆ กับข้าวสวยร้อนๆ นำมาเป็นเครื่องเคียงทานกับส้มตำ หรือจะนำมายำเพื่อความแซ่บตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อภูมิปัญญาถูกส่งออกไปเป็นความอร่อย ไข่นึ่งแช่เกลืออย่างไข่ครอบก็แพร่หลายออกไป บวกกับรสชาติความอร่อยที่หากใครได้ลิ้มลองต่างก็ต้องยกนิ้วให้ หากใครนะคะที่อยากทานแต่ว่าไม่สะดวกทำ วันนี้กี้มีร้านดีๆมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือร้านไข่ครอบสงขลาค่ะ หนึ่งแพ็คนะคะจะประกอบไปด้วยไข่ครอบสามฝาค่ะ ราคานะคะแพ็คละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ารสชาติต้องยกนิ้วให้จริงๆ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทางร้านที่มีสินค้าดีๆแบบนี้ ให้กี้ได้มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ บ๊ายบาย